ผมเล่นมาเมื่อวานเล่นยากแต่
Donation.
เห็นนาให้ดูหน่อยครับ
โคตรสนุก ใครดูเนี่ยอะไรมาวะ เห็นนาให้ดูหน่อย เห็นนาคืออะไร เล่นน่ะนะ อ้า ชอบจังเลยน้ำลายยืดยืดอ่ะ นั่งแล้วน้ำลายไหลอ่ะ ชอบ ขอบคุณสำหรับร้อย donation ครับเล่นตาเดียวนะ มาไม่มาช่างมันนะ ไม่เกี่ยวกับผมนะ มันไม่ใช่ rank ไง ถ้าถ้าเป็น rank ผมเล่นผม force ให้ไม่ได้ เดี๋ยวก็โลไม่เจอ <laughs> น้องๆเขาจะได้รู้ไงว่าทำไมผมไม่ชอบเล่น reroll ผมจะยืดให้พวกมึงดูน้ำลายอ่ะ ยังกินขนมด้วยกินขนมไปเล่นไปอันนี้ปูอะไรปูธรรมดาหรือว่าอะไรวะปูธรรมดาไม่ใช่ปูเต้น Gnar มีสองรูปแบบนะครับ Gnar Kindred กับ Gnar Senna ตัวไหนมาเยอะผมไปตัวนั้นนะเพราะว่า win con หลักคือนา ไหนนา นาไหนอะน้อง ไม่เห็นสักนา อืมไม่มีอะไรน่าหยิบนะครับไอ้นี่ก็เล่นกับนาไม่เก่งไม่มีอะไรดีเลย เอ็กซ์ พี ก็ไม่เอา อ่ะโอเค เจอละ
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เจอของดีละ
Live your journey or die in
อ่า มาละปึ๊บปึ๊บไม่มีตัวหลังที่ผมไม่มี Dryad อ่ะ ก็ บี ที บี ที Double Titan ครับนาเก่ง เดี๋ยวรอดูนะว่าตัวอะไรมาเยอะ เหมือนที่ผมบอกมันมีสองท่านะครับ Gnar Senna กับ Gnar Kindred อะไรมาเยอะผมไปทางนั้นนะผมเล่นได้ทั้งสองอย่าง ถ้างั้น Ink Shadow ได้อะไร Ink Shadow ได้ Fury Fury เล่น Senna ได้
One, two, three, four.
อ่ะ อย่างน้อยต้องรีบลงเล็กไซไปก่อนนะครับ เพื่อเพื่อปั๊ม Dryad นาฟูรี่นาฟูรี่ไม่เก่ง Gnar คุณไม่ต้องไปไปใส่ item ให้มันท่าเยอะครับ Double Titan ครับ ไม่ไม่ต้องมีไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะครับหนึ่ง Bloodthirst Double Titan แค่นั้นแหละจบ ไม่ต้องไปแบบ บี ที Titan ไอ อี บี ที Titan Giant นะไม่ต้องไม่ต้อง Double Titan God เพราะถ้ามันไม่ตายเดี๋ยวตัวหลังก็สแปมข้างหลังให้อีก คือมันแรงทั้งทั้งนาทั้งข้างหลัง คือข้างหลังเหมือนที่ผมบอกข้างหลังคือมันใครก็ได้คนหนึ่งที่ผมพูด Senna หรือ Kindred ก็ได้ที่มาช่วยเติม แจ็คจะมอบตัวเลือกระหว่างแต้มสุ่มหรือแชมเปี้ยนให้กับคุณ แต้มสุ่มไปเลยปะไอ้นี่ตัวสองบาทก็ไม่รู้เราจะได้อะไรมาเผื่อมันไม่ได้นาก็สุ่มไปแล้วกูรู้ไปว่าอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันสุ่ม turn ไหนอะเก็บได้ปะเนี่ย มันไม่บอกอะได้รับแต้มสุ่มใหม่สามครั้งงั้นผมเก็บไว้เวลหกนะ ผมไม่สุ่ม เฮ้ยแต่ว่าผม trade sector นี่ใช่ปะ
Story is not yet finished.
ปึ๊บ อุ๊ยนา ผม trade sector ผมต้องกด trade sector ของผมไปก่อน มันจะเก็บได้นะ เพราะมันไม่บอกทุกทีถ้าอันเก็บไม่ได้มันจะขึ้นว่า มีระยะเวลาสองรอบสามรอบอะไรเงี้ย แต่เราต้อง roll ทุกครั้งจาก trade sector ไปก่อน อืม ธนูครับ มีอันเดียวด้วย ออกรอบสาม ถ้าไม่ได้ธนูก็ Chain Vest อีกอันหนึ่ง มันจะยากตรง double Titan นี่แหละ กูข้ามไปไหนวะนะแอดคือใคร
Never a dull moment.
ผมเก็บเคสลีนไว้ว่าเพราะว่าเคสลีนมันเล่นกับไอ้นี่นะ เคสลีนมันเล่นกับชื่ออะไร Senna Senna เอ้ยทำไมเอามายืนหน้า อ๋อ เอาลูสตี้ไปรอ roll เวลหกอะมีแต่ตัวสองบาทแล้วมึงเอาลูสตี้แต่ตัวละครมึงแข็งปักเลยนะน้อง มีแค่สองดาวเฮียเขามีสองดาวอย่างเยอะ เนี่ยหนึ่งสองสามตัว เคส
Up for a showdown?
trade sector แจ็ค มีใครเล่นบาลานา ไม่มีมีคนเนี้ยขับใครขับคาเลขหนึ่งอ่ะ อันนี้มันทำอะไรได้ผมลืมไปแล้ว อ๋อศูนย์โหที่มัน buff มานี่เปล่าคนดูศูนย์หกครั้งอ่ะศูนย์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 หนึ่ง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 สอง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 อ่ะ แล้วเมื่อกี้ที่มันได้ roll ฟรีจากจากไอเนี้ยมา มันก็เลย roll หาคาทิกสามดาวไปเลยเฮ้ยอันนี้ก็น่าเล่นเว้ย เอามาเล่นเฮเวลลี่นั่นแหละ เฮเวลลี่บาทเดียวมันเยอะออไพคาซิน คือใจผมมาอยากเล่น Senna มากกว่าเว้ย มันเล่นง่ายกว่า มันจะเป็นไดแอดนาคู่กับเล็กไซแค่นั้นอะไดแอดแค่สองสี่ไปเติมทีหลังได้ Senna ก็ยังไม่มา Senna มาตอนนี้เราคอมเราครบแล้วเนี่ยเพื่อหกกูได้แต่ Chain Vest ไอสัตว์น้อง อันนี้เหมือนนาผมจะต้องฮอตแล้วก็ไททันนะครับ ดูจาก ดูจากทรง ผมบอกเลยว่าดูจากทรง ขึ้นเวลหกก่อนเลยแล้วกันเรามี trade sector อืมเนี่ยคนดู trade ด้านข้างแม่งเด็กกรุณาดู trade ด้านข้างของ comp สวะหมานี่ครับ trade แม่งสวยจัดอะไม่นับ Exalted นะ เพราะว่าเกมนี้อยู่ที่ Senna มันจะเป็น Exalted จริงๆ trade มันจะไม่มีเกินเลยนะครับ trade มันจะเป๊ะพอดีเป๊ะแบบเป๊ะอะพอดีเป๊ะ อิงชาโดสามบูเซอร์สองไดแอดสองโฟลี่สองสไนเปอร์สองวาเดนสองแล้วก็นั่งนั่งน้ำลายยืดอะเนี่ยเนี่ยคุณคุณตั้งบอร์ดได้แค่นั้นเนี่ยเวลหกแล้วคุณก็นั่งน้ำลายยืดแล้วก็หลับแล้วก็กดดีด็อกไอ้อย่างนี้เรากดดีด็อกรัวไม่ได้ใช่ไหมเรารอห้าสิบบาทก่อนเราก็ดีด็อกจาก trade sector ไปก่อนแปะแปะแปะไปเรื่อยๆพอมีห้าสิบแล้วก็แปะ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 โลโลโลแอดจะบอกคู่ต่อสู้คนถัดไปผมต้องหยิบ item ปะเนี่ยมีอันนั้นปะคุม item อะอยากได้คุม item มากเลยอะเชี่ยมันไม่มีว่ะผมหยิบอันเนี้ย
Never a dull moment.
โอ้โอเค ได้ไททันละ ที่เหลือหาของให้ Senna ครับ Senna มีตีเร็วแล้วอันหนึ่งเนาะจริงอยากได้ตัดฮิวแต่ว่าผมไม่มี red buff อยู่แล้วอะขออนุญาตตัดฮิวนี้เลย คือดูจาก item ด้านข้างกูไม่มีทางหา red buff ได้ เพราะไม่มีธนูเลยเพิ่งมาครับ มีเขาน้ำลายยืดมาใหม่แล้วเหรอ ใช่ครับ คนดูคนดู donate มาให้เล่น คุณดูอยากเห็นผมน้ำลายยืดไป win con หลักเป็นนากับ Senna สามดาวหรือคุณจะสามดาวทั้งบอร์ดเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าตัวที่ควรจะหาก็มีแค่นากับ Senna ที่เหลือมันเป็นของแท้งหมดเลยว่ะของ tank comp ผมไม่เคยเล่นผมเพิ่งเคยเล่น comp นี้นะผมไม่รู้ว่าของแท้งต้องใส่ใครเอท็อกเหรอนะของแท้งเรามีจอกเกาะกับบัมเบิลอ่ะยี่จอกเกาะหน้าใส่ด้วยนี่ว่ะใส่เอท็อกเออผมก็ว่าต้องใส่เอท็อกเห็นได้เยอะเลยลองให้เล่นกูไม่อยากเล่นนะมันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ยี่มันติ๊งตองอ่ะ แต่รอบเนี้ยรอบรอบนี้ถือว่าคุณ donate มาแล้วถือถือว่าคุณดวงดีนะคุณส่ง trade sector มาให้ผมถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ trade sector นี่ไม่น่าไม่น่าได้บอร์ดนี้เวลเจ็ดเวลเจ็ดเวลแปดแล้วแต่เราจะเติมนะครับเราเติม Dryad สี่ก็ได้ก็คือ Kindred กับ On ก็ได้ หรือเติม Warden สี่ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราเจอตัวอะไรต้องจบแค่นี้ไอ้เหี้ยบอร์ด มึงเชื่อถึงความเล่นง่ายยังอะ คือบอร์ดอะมันจบที่หกเว้ยส่วนแปดอะแปดคือ up up to you แปดคือ up to you อ่ะคุณจะแบบวาเดนสี่ไหมนาถึกๆยืนนานๆให้ Senna ปั๊มหรือไดแอดสี่เลยไหมอะไรเงี้ยไอเทมถ้าไอเทมเยอะไอเทมเยอะไปไดแอดสี่ให้คินเด็ดช่วยแบกให้เอาออนมาตีของอะไรเงี้ย ผมเหลือของ damage ใครไอเนี่ยต้องคีอ่ะไม่คีก็ใจแอนไม่ก็ดาบดาบได้เหมือนกันมันเป็น damage เอ ดี ดาบกับมัดดาบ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  ไม่ได้ดาบมันทำได้หลายอย่างอ่ะใจแอนได้ไอ อี ได้ดาบดาบได้ หมัดมันทำได้แค่คีอ่ะจอเกาะเรามีแล้วปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ roll ไปก็ไม่มีตังค์ปะไม่ roll รอ roll turn หน้า turn หน้าผมเริ่ม roll แล้วจบหลักสูตรแล้วครับกดยอมเลย ใจเย็นใจเย็นมันก็มีความไม่เก่งของมันพี่คอมนี้เล่นไงไม่ให้เก่งหรอครับไม่สามดาวนั่นแหละก็คือไม่เก่ง ก็ถ้าก็ถ้าเล่นไม่สามดาวก็คือไม่เก่งนั่นแหละถ้าสามดาวได้ก็คือจบหลักสูตร ที่ชอบเพจเซตไหนสุดใน set สิบเอ็ด Exalted มั้งสนุกดิวูคงไอเทมเสียง รอที่จอเกาะแสงใส่ซ้อนกันได้ป่าวะ ใส่ได้ด้วยเหรอ What the fuck What the fuck this kid What the fuck this is ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
Never a dull moment.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค roll จากแจ็คเราหมด แล้ว
Up for a showdown?
นี่ roll สามทีที่เราเก็บมาตั้งนานปึ๊บปึ๊บเอ่อเล็กไซกำลังจะสามนะครับผมได้คอมน้ำลายยืดไต่แรงนะครับ คอมนี้ roll ไว้หกหรือเจ็ดดีกว่าหกดีกว่าครับเพราะว่าหกมันใช้ตัวสองบาทน้อง roll เจ็ดทำที่อะไรนาสองบาทเอท็อกสองบาท Senna สองบาทมีแต่สองบาท หรือต่อให้คุณไม่เล่น Senna คุณเล่นคินเด็ดคินเด็ดก็สองบาท มีแต่ตัวละครสองบาท ไป roll เจ็ดทำไมเสียเวลาขึ้นเวลอีกเอาเงินไป roll ให้รีบรีบสามดาวดีกว่าเฮ้ยแค่ไอเทมแสงเยอะเกินกูแพ้เลยควายเดี๋ยวถ้าตัวเกินผมต้องขายใครอ๋อขายคินเด็ดไม่ก็ขายแจ็คผมไม่ได้ต้องการแจ็คสามดาวแค่เล่นสามดาวก็เก่งไม่เอา คินเด็ดไม่เอาแจ็คไม่เอา เออขายแจ็ค เด็ดไม่เอา ไม่ได้อะไรเลยสัก Senna ผมไปไหนวะเฮีย ผมมี Senna ตัวเดียวเนี่ยเมื่อไหร่ Senna ผมจะสามดาวตอนนี้ผมไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลยผมเป็นห่วง Senna ผมเนี่ย ช่างแม่งมากไปเล่นเอท็อกกับเอท็อกมันก็เป็นของแทงเลยเอท็อกจริงมันเป็น damage เวทนะแต่ผมใส่จอเกาะเพราะว่าอยากให้นาแรงๆนา Senna เล็กไซสวยครับไม่ลกสล็อต นาขาดสองครับ คินเด็ดสอง โอเค เนี่ยอันนี้อันนี้น่าน่าเล่นคินเด็ดแทนละ อันนี้คือน่าเล่นคินเด็ดแทนแทน Senna ละได้เหมือนกันรอดูอันนี้เราขาดอะไรขาดเคียผมเราเหลือเคีย Senna ไปใส่ เพราะถ้าเกิดเราใส่คินเด็ดเข้าไปใช่ไหมเคสลีนก็จะไม่เล่น เราก็จะไปเล่นแบบเป็น dry dry เยอะๆแทนหน้าขาดสองใช่ปะสามเจ็ดหกเจ็ดขาดสอง หน้าขาดสองเอเอทอขาดสองตอนนี้จะเริ่ม weak แล้วนะ ประมาณด่านสี่โอ้ยเชี่ยมันมีไอ้นี่แล้วเหรอ <laughs> มีอาเซียเหรอ ประมาณด่านสี่นั่นแหละถ้าเราไม่สามดาวเราจะเริ่มโดนลงโทษแล้ว ไอ้เหี้ย ผมต้องได้อะไร augment เกี่ยวกับ dry อะเก่ง ต้องเอาเนี้ยว่ะมาเล่นวาเดนสี่
No shadow without light.
แล้วแถมเราได้นาด้วยนาขัดหนึ่ง เอาแล้ว แล้วผมจะให้ใครเป็นวาเดน ไม่มีไอ้สัส เหลือเอท็อกผมขอเอท็อกสามก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นเวลลงวาเดนสี่เก็บคินเด็ดไว้รอ รอเป็นดรายแอดสี่นะครับไม่แย่สี่สองนาสามดาวสโลโลเล็กไซก็ดีพี่เล็กไซมันไม่ ไม่มี item อ่ะไม่ชอบอ่ะ เล็กเล็กไซในคอมได้แอดผมผมไม่ให้คุณค่าอะไรมันเลยอ่ะ เลยอ่ะ แบบเลยอะครับได้แค่ stun โง่ๆเนี่ยแค่นั้นอะ เป็นก้อนเนื้อก้อนหนึ่งที่เวลา late game ดรายก็จะเลือดเยอะ มันก็คือหนึ่งในเอชื่อนะเล็กไซก็คือหนึ่งในก้อนเนื้อ มาละความน่าขยะแขยงของ นาเฮียเนี่ย
Fate hunts you today.
นี่ไง
Live your journey or die.
ขึ้นเลยปะไม่อะมันอยากเหลือ เอท็อกผมอยากได้ เอท็อกตัวที่เจ็ดก่อนนะผมอัพโลอัพโลนะเมื่อกี้อัพไปสองทีอัพโลอัพโลอยากได้ตัวที่เจ็ดแล้วค่อยขึ้นจะได้ปลอดภัยแล้วก็เติมนี่ไม่เติมนี่เติมนี่ปุ๊บไปโปรลี่สี่ได้นี่หว่าเล็กไซกับดัมมี่มีสตันประมาณนั้น feel ประมาณนั้นไม่ไม่ต้องไปเจียดของให้มันนะตัวมันไม่เก่งอะ มอไฟยังเก่งกว่าเลยมอไฟในเฮเวลลี่อะมอไฟสามดาวใส่ของแทงให้มันนะ ยังยืนได้นานกว่าเล็กไซเลย ดูนาดิ อะไรอะ ฮิวเท่าไหร่ฮิวฮิวไปสองพันกว่าเนี่ยฮิวสองพัน damage เจ็ดพัน สนุกปะเนี่ยนี่สนุกปะเนี่ยสนุกแหละสนุกแหละน้องๆชอบสนุกแหละคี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 ขอคีหน่อยครีครีอันนี้ไข่วะนาอีกตัวโอ้โห ยี่ผมไม่ได้คีอ่ะหนองทำไงอ่ะเศร้าอ่ะหยิบหมัดหมัดแม่งเลยเดี๋ยวรอแรปเตอร์ถ้าแรปเตอร์ได้อย่างอื่นมันต้องการคีน้องไม่ได้เลยเลยวาเดนขึ้นเวลแม่งเลย เออเติมอะไรเก่งกว่าอันนี้เติมนี่ปะเพราะอันนี้อย่างน้อยโคดลี่ไปช่วยโคดลี่หน่อยนึงเจออะไรเลยวาเดนสี่พอแล้วนะครับผมอยากได้ไดรอันนี้ roll ไปถ้าเจอก็ไม่มีตังค์ซื้อเอ้ยขายรักได้นี่หว่าโอเคไม่ต้อง roll แล้วอันนี้ roll ไป roll ไปจะเหลือบาทเดียวนะ roll ไปก็ไม่มีตังค์ซื้อเนี่ยแล้ววาเดนสี่นาลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่ตาย เลือดเท่าไหร่นาตอนเนี้ย สองพันเจ็ดร้อย เราได้ดรายมาเท่าไหร่ละเราได้เลือดจากดรายแอดมาสามร้อยหกสิบแปดหน่วยคือมันสตาร์ทให้สองร้อยห้าสิบเนี่ยเราฆ่าศัตรูไปแล้วห้าสิบเก้าตัวก็คือ scaling ไปเรื่อยๆอ่ะ scaling ไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ะ บอกว่าหน้าสองดาวกับเร็วสองดาว เวลเก้า
In darkness, we find ourselves.
Fate hunts you today.
ออนออน
The last time I ate a plant was never.
อื มไข่แจ็ค
Live your journey.
โอเคนี่ผมต้องจบเวลอะไรวะเนี่ยผมต้องจบเวลเก้านี่หว่าเพื่อเป็นไดแอดสี่อ่ะก็คือเวลแปดนี่เวลเก้านี่ผมต้องการวาเดนสี่หรือไม่เราจริงๆเวลเวลแปดเรา ไม่ต้องไม่ต้องวาเดนสี่ก็ได้ขอให้ถกสามหยุด roll เลยนี่คือสิ่งที่ต้องเจอแผ่นแรกสินะ อ่า ใช่ครับผมใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ นี่แหละครับนี่แหละครับที่ทุกคนจะต้อง เจอ มันคือสิ่ง นี้
Never a dull moment. No shadow without light.
สามดาวคือสิ่งนี้แหละครับที่พวกคุณจะได้พบเจอกับมัน Senna ขาดสามอะผมต้อง roll Senna ปะเลิก roll ได้แล้วมั้งไอ้เหี้ย ผมเลิก roll นะมันต้อง roll ต่อปะที่ผมไม่รู้อ่ะ
Live your journey or die in
เอ่อคิคิ นี่ไง คิ นี้ เหลืออะไรเหลือเจาเกาะเจาเกาะเรามีแล้วไปดิสแตติกคีปแล้วกันเจาะเวท ก็เหลือมัดมัดอีกอันนึงให้ พี่ลาว ต้องโล Senna สามไม่หรอถามจริง
In darkness, we find ourselves.
ขาดเท่าไหร่ ขาดสองอุ้ยขาดหนึ่ง
In darkness, we find ourselves.
เยี่ยไม้มันจบจบดิน้องอะไรเลิกโลที ไม้มันจบจบเรามีทั้งเจาะเกาะเจาะเวทนะครับมีตัดฮิวจาก Senna ค่อนข้างครบเครื่องนะมีตัดฮิวมีเจาะเวทมีเจาะเวทจากเอ่อเคสลีนเพราะว่าเอทอกเป็น damage เวทเนี่ยหน่อยนึงเสีย damage
No shadow without light. Never a dull
นอนเว้ยนอนเว้ย นอนเว้ย เออเอาไว้นอนไว้นอนนอน ปิดไฟนอนดีกว่าเล่นยากจังเลยครับฟู่ <laughs> ไรฮิตไม่พัก เฮ้ยถือว่าช้านะนี่ด่านด่านห้านะครับ คนเล่นเก่งๆเขาฮิตกันตั้งแต่ด่านสี่นะ นี่ด่านห้าแล้วนะครับ เควียงหิน อุ้ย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 โดนทีซี อืมนี่นี่หนาเลือดเต็มอีกแล้วไอ้สัส นี่ผมพูดไปนะครับนี่ขนาดนาไม่ใช่ Double Titan นะครับ นี่ขนาดนาไม่ใช่ Double Titan ว่าเล่นหกเก่งกว่าได้แอดสี่หรือเปล่าก็น่าจะเก่งกว่าครับแต่มันเล่นอะไรก็ได้ที่ผมบอกอ่ะมัน up to you แล้วว่าที่เหลือ อันนี้เราสี่อันนี้ห้านี่ไง มันที่เหลือมัน up to you แล้วว่าต้องมีตัดฮิวกับใจแอนใช่เจอบอร์ดนี้ต้องมีตัดฮิวกับใจแอนบังคับตัดฮิวสัสๆไม่งั้นนามันเป็นแบบเนี้ยต้องมีใจแอนเดี๋ยวนามันเลือดเวอร์เกิน ฆ่าไปเก้าสิบสี่ตัวนาผมเหมือนใส่วอร์ม็อกโดยที่ผมไม่มีวอร์ม็อกอะ เคว้งหิน โบะ เอาหินไปแดกโบะ คุกวงในโดนซีซีไม่ได้สนนะเคว้งหินเลือดเต็มใหม่ใครมีตัดฮิววะ อืมมาดิ มา มาเคว้งหิน เควียงหินเข้าไป อัดเข้าไปในรู แต่ขอบคุณคนดูนะที่ทำให้ผมได้เล่นเครื่องให้เล่นคอมนี้ผมจะได้เอาไปตัดลงด้วยเพราะผมยังไม่มีคลิปนาที ของเคสลีนปะโชจินขอบคุณมากสำหรับโชจินนะครับขอบคุณมากสำหรับคุณซูคือไงเคสลีนผมใส่สองอย่างเหรอ ก็มาดิน้อง ใส่แม่งสองอย่างกูใส่แม่งทั้งกูมีเจาะเกาะข้างหน้าไม่พออ่ะกูมีเจาะแม่งอันนึงเนี่ยเออ เวลหา sniper ตัวอื่นมาแทนไหมโกดเกินมันบอกแล้วมัน up to you ครับมันยังไงก็ได้แล้วครับ ซึ่งผมไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ครับ ก็พูดไปแล้วไงมัน up to you คุณจะทำอะไรกับบอร์ดของคุณก็ได้ up to you แล้วไปเก็บแปดสิบบาทอ่ะ อ่าหกหนึ่งหกหนึ่งเราเวลเก้าได้ หกหนึ่งเวลเก้าคาซิกล้วงข้างหลังเหรอเออล้วงไปเลยล้วงไปเลยล้วงไปเลยเออคาซิกตายคาซิกตาย คาซิกตายเจนายังอยู่นะเจนายังอยู่นะเจนายังอยู่นะเออเออเออโดนไม้ไผ่จิ้มเข้าไป
Legends are told in word and deed.
วอนนะ วอนนะวอนนะขึ้นเวลเก้าเติมสาม Exalted ยังได้ใช่ไง มัน up to you อ่ะมันอะไรก็ได้แล้วครับคือคุณไม่ต้องไปแบบเป๊ะหาพี่มันเกินหนึ่งพี่ไม่พี่ไม่จบไปจบไปเลยปลูเปลเสีย ไม่พี่มันโซไปเลยเลยเลยพี่ มัน up to you แล้วครับ โอ้โหแล้วดูนายืนแบบนี้ ยืนแบบนี้กวาดได้กวาด บึบเฮ้ยมันมันไม่โดนแบบสี่ตัวเรียงแถววะ <laughs> ยี่ได้โดนสี่ตัวเรียงเรียงแถวนะมึงตายหากันหมดอ่ะ เออ แดกหินไหมน้อง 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 ทัฟโฟครับ สนุกเหรออันนี้สนุกใช่ไหมสนุก สนุก คอมพิสโคตรสนุกแล้วฮาฟูแล้วโอ้โหเฮ้ยผมไม่เคยเจอคอมที่โฮสขนาดนี้สมัสมัสก่อนเลยฮาฟู เนี่ยเดี๋ยวเวลเวลเวลเก้าผมเติมเอามู่อะ วาเดนหกนะผมเล่นตั้งแต่พี่เล่นมาผมไม่เห็นมันตายเลย เอาอะไรไปตาย เอาอะไรไปตายน้อง เอาไป อยากเห็นวาเดนหกใช่ไหมได้ อือ อือก็คือตอนนี้เลือกเอาเลยนะครับคุณไดแอดสี่ก็ได้ก็คือลงนี่ลงนี่ก็ได้ นี่แล้วว่าเดนหกลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้กูตายวันไหนอะตายวันไหน ไป ลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ เอามา อืมเป็นหิน เขามีตัดฮิวจากมอร์กาน่านะ มีตัดฮิวจากมอร์กาน่า เคลินซูม ตัวหน้ามันไง item เยอะจังวะ item เยอะจังหือหือ แนบหน้าแล้วน้องแนบหน้าแล้ว เควียงหินใส่ทุบวิเชียนาตายเฮ้ยเฮ้ยผมแพ้เหรอแพ้ก็แพ้ก็เฮียแล้วแพ้ก็เฮียแล้วแพ้ก็เฮียแล้ว เราเหลือตี้ sniper นี่ผมอยากลงไดแอตตีอะ นามันเลือดเยอะกว่าเดิมเลือดเท่าไหร่ พันสามเลือดสามพันกว่า what the fuck นากูเลือดสามพันกว่า เมื่อกี้ไม่เก่งเพราะว่าผมลืมเอาเอท็อกย้ายไปย้ายไปกันนา กลัวกลัว กลัว ย้ายไปนู่น ยังมันย้ายไปนู่น มาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเครื่องนี้ดิเครื่องนี้ เครื่อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียนาตาย เอาว่ะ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 เขาสู้ได้ว่ะ เขาสู้ได้ว่ะเขาสู้ได้ว่ะเฮียใครมินใครมิน
Fate hunts you today.
position กับกูเหรอ ได้ข่าวว่า position กับผมนะครับ ได้ข่าวได้ข่าว ว่า position กับ ผม
Up for a showdown?
คุณ position กับผมใช่ปะคุณ position กับผมใช่ปะได้ข่าวได้คราว ปึ๊บปึ๊บอยู่ที่เดิมเฮ้ยเชี่ยผมสลับไปมาไม่ทัน <laughs> เฮ้ยมันเดินไปไม่ถึงวะ ทำไมมันเดินไปไม่ถึงวะ เนี่ยอันนี้นาจะตายปะไม่มี double Titan นะมันตายอะตายไวเกิน โอ้นาตายไปแล้ว หรือต้องวาเดนหกวะ ไม่ต้องวาเดนหกอะไรทั้งนั้นอะ ไม่ต้องวาเดนหกอะไรทั้งนั้นอะ <sighs> ไม่ต้องไม่ต้องถึงก็วาเดนหกอะถ้าสองไททันที่น่าจะจบไวใช่ใช่จริงๆ best in slot นาผมเชียร์สองไททันนะครับมันถึกกว่าต่อให้ฮอตกับบัตเทอร์เตอร์มันทำให้ damage เยอะแล้วก็ดูดเลือดแรงใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วนามันก็ตายไวอยู่ดีอะมันไม่มีเกาะกับต้านทานเวทเออเราต้องการเกาะจากต้านทานเวทจากไททันรีโซฟก็ใช้สองอันนะเก่งกว่า
เกิดในยุคเทปคาสเซ็ตที่ทุกวันยังคลาสสิกแต่ใจผมรักจริงไม่ได้ปลอมแบบพลาสติก